จากสัปดาห์ที่แล้วสาวกิฟของเราพาเพื่อนซี้ทิ้งท้ายซัมเมอร์ด้วยทริปทะเลกันถึง Koh Chang เลยค่ะ ที่นั่นบรรยากาศดีมากๆเลย ทั้งสองสาวได้ relax กันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว ความสนุกของสองสาวยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ สัปดาห์นี้เราจะมา on the way Koh Chang กันต่อ รับรองมันแน่ค่ะ
You are the amazing, incredible, wonderful type, and I am just another boy in your eyes. Oh well, I guess I'll have to settle for
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ทำไมกีไม่พักที่เดิมมาทำไมพาเบลมาพักที่นี่อ่ะ
อ้าวก็ที่ Koh Chang เขามีบ้านพักสไตล์บูติกเยอะแยะสวยๆงามๆอ่ะอยากให้เบลได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็เลยพามาพักที่นี่
อืมดีเบลก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศเหมือนกัน
และแน่นอนที่เนี่ยจะเป็นที่เราได้ใช้อุปกรณ์ตรงนี้นั่นเอง
เบลเตรียมมาเพื่อการนี้เลย
นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดำน้ำกันที่สำคัญเขาบอกว่าที่เนี่ยมันมีเกาะอยู่หน้าหาดแล้วเกาะเนี้ยมีความสวยงามมากๆ
จริงเหรอ
อยากเห็นแล้วดิอยากเห็นแล้วใช่ปะ
ใช่
แต่บอกอีกอย่างหนึ่งก่อนที่อยากจะไปเห็นเนี่ยเอาให้แบบว่าเป็นกิมมิคให้เบลแบบว่ารู้สึกตื่นเต้นก็คือเขามีของที่หาดูยากด้วยเป็นพวกหอยมือเสือกิ๊บก็ไม่รู้หน้าตาเป็นไง
หอยมือเสือ
เคยเห็นปะ
เคยได้ยินแต่ไม่แน่ใจว่าอาจจะเคยเห็นก็ได้แต่ไม่รู้ว่าคือหอยมือเสือ
เดี๋ยวพาไปดูเนี่ยแล้วนอกจากนี้ยังมีสปาด้วยเบลชอบไม่ใช่หรอไม่เคยลองทำสปาเขาบอกว่าที่นี่จะเป็นสปาที่เอาวัสดุจากท้องทะเลอะมาทำให้เราด้วย
ใช่ ชอบมาก ทำอะไรอ่ะ
ขัดหอยนวดหอยนวดตัว <laughs> ไปดีกว่าไปดีกว่าเสียเวลาเสียเวลาไป
โอเค
Check in กันดีกว่าอยากรู้ว่าห้องพักจะเป็นหน้าตายังไงบ้างเนาะที่เนี่ย น่าอยากรู้เนาะไปดูกันข้างใน
วันที่ 2 ของการพักผ่อนที่ Koh Chang สาวๆอยากเปลี่ยน feel ที่พักกันบ้างค่ะ หลังจากที่ได้พักสไตล์ไทยโมเดิร์นที่คชารีสอร์ทแอนด์สปา Koh Chang กันแล้ว วันนี้สองสาวสนใจอยากพัก feel สงบสงบสไตล์ tropical กันบ้าง กับที่นี่เลยค่ะ Koh Chang Tropicana Resort & Spa ที่นี่เป็นรีสอร์ทสไตล์ tropical ที่โดนใจจริง ๆ ค่ะ ด้วย location ที่เป็นส่วนตัวอยู่บนหาดคลองพร้าว ทางฝั่งตะวันตกของ Koh Chang หรืออยู่ถัดจากหาดทรายขาว ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องจะหารีสอร์ทไม่เจอเลยค่ะ เพราะเมื่อมาถึงฝั่ง Koh Chang แล้ว ถามคนที่นี่เขารู้จักกันทั้งนั้นค่ะ ส่วนบรรยากาศของหาดคลองพร้าวที่นี่นะคะ เขาขึ้นชื่อเรื่องความสงบอยู่แล้วค่ะ และเป็นหาดที่สวยงามที่สุดหาดหนึ่งบน Koh Chang เลยก็ว่าได้
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าหน้าตาบ้านพักของเรานั้นจะสวยงามแค่ไหนดีกว่า
โอ้ยเบลเห็นแค่นี้ก็ตื่นเต้นละ swimming pool
แต่สิ่งที่เหมือนกันนั้นก็คือ การรักษาเอกลักษณ์ทางธรรมชาติของ Koh Chang ไว้ค่ะ เพื่อการพักผ่อนที่สอดคล้องกลมกลืนไปกับธรรมชาติของที่นี่ค่ะ
โอ้
โอ้ กิฟพาไปมาสวรรค์ชั้นอะไรเนี่ย
หุยตาสวยมากเล
มี เต่าด้วย
ย
ไม่กล้าจับขอวางก่อนนะ
ที่นี่แปลกเนาะ
อยากนอนนะกิฟนอนได้ปะ
จองเตียงนี้ละกัน
ห้อง Grand Deluxe มีลักษณะเป็นแบบวิลล่าเป็นหลังๆค่ะ ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนต้นไม้ ซึ่งมีพื้นที่ขนาดใหญ่ถึง 50 ตารางเมตร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลย
ไงสวยเนาะ
คุณมาก
โอ้ยห้องแบบน่าอยู่จริงๆสองคนแบบพอเลยพอละ
กิฟเราว่าทางนี้มันเป็นประตูสู่สวรรค์ไปแล้วแหละเราข้ามไปได้ปะรู้สึกว่าจะเป็นห้องน้ำหรือเปล่า
ฮะ บ้า ไม่ห้องน้ำมาใช่แต่แกจะเข้าไปได้ยังไงล่ะ
อ้าวก็มันมีประตูอ่ะอันนี้ไม่ใช่ประตู
ห้องน้ำหรูหราปูด้วยกระเบื้องสีน้ำทะเลให้ความรู้สึกเสมือนอาบน้ำอยู่ท่ามกลางทะเล อีกทั้งยังมีห้องอาบน้ำแบบ outdoor ด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสัมผัสธรรมชาติจากการอาบน้ำใต้แสงจันทร์ต้องชอบแน่ค่ะ
And I tell her every day.
และนอกจากห้องพักที่นี่จะสะดวกสบายน่าพักแล้วนะคะ บรรยากาศด้านหน้าของรีสอร์ทก็ยังเงียบสงบสมกับเป็นหาดส่วนตัวจริงๆค่ะ
Just stay the same. So don't even
เกาะไหนนะที่บอกว่าเราจะไปดำน้ำกันนะ
Say when I see your face.
นั่นน่ะ เห็นไหมเกาะสุวรรณ
เห็นที่บอกเบลว่าจะพาไปดำน้ำดูปะการังใช่ไหม
ใช่ใช่เกาะนั้นแหละแต่ว่าแบบ ต้องใส่เก็บภาพไปไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
ก็ดูดิคลื่นสูงตั้งขนาดเนี้ยเรือที่ไหนก็จะพาเราไปอ่ะ
โอ้ยอยากไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ยังว่าแหละความจริงอ่ะหน้าเนี้ยมันเป็นหน้าร้อนอ่ะแต่ว่าบังเอิญเรามาเจอมรสุมแบบนี้ เอาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วกันเนาะ เนาะดูพรุ่งนี้แล้วกันเอาเป็นว่าวันนี้แล้วก็ โรงแรมเราก็สวยเราก็ไปเล่นสระว่ายน้ำในโรงแรมแทนก่อนได้เนาะเนาะ
ก็ได้
ไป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 เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปสัญญาไป
แหมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าสาวๆเนี่ยจะได้ดำน้ำสมใจอยากหรือเปล่า เอาเป็นว่าช่วงหน้ามีกิจกรรมอื่นๆรออยู่ ห้ามพลาดค่ะ
There's not a thing that I would change, 'cause you're amazing.